สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยว เราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องบินกันครับ เครื่องบิน เอ หนึ่งหกศูนย์ ของ ดับเบิลยู แอล ประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใส่ล้อก็จะเป็นแบบ วิดีโอต้นคลิปครับ แต่ ล้อผมไม่ใส่แล้ว ผมไปลองเล่นมาแล้วนะ บินโอเคเลยครับ โอเคภาษาไทยนะครับ ตกลง ตกแม่งอย่างเดียวเลยครับ พอบินขึ้นไปปุ๊บ พอเลี้ยว แม่งดิ่งลงมาเลย หักขึ้นไป มันก็เหมือนจะขึ้นนะ แต่มันก็หัวปักลงครับ เลยคิดว่า ล้อเลยไม่จำเป็นเลยครับ ถ้าไม่ใช่ทุ่งนานะครับ นี่ที่มีฟางนิ่มๆ มันคงพังไปแล้วอะ น่าจะหักหมดแล้ว ผมไปลองในทุ่งนานะครับ มันเป็น นาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วจะมีฟาง นิ่มๆอยู่ ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ไม่เคยเล่นซะด้วยดิ สาเหตุที่ผมไม่เอาเครื่องบินมารีวิวก็เพราะอย่างนี้เนี่ย บังคับไม่เป็นครับ ไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยจับเลยดีกว่า ไอ้ลำนี้เป็นลำแรกเลยครับ ที่ผมเอามา ถ้ามัน อยู่ทน ไม่พัง ผมอาจจะบินได้นะครับ แต่ผมต้องหลายรอบหน่อยอะ ล่วงหลายรอบหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะทนอยู่ได้หรือเปล่า ตอนแรกล่วง ไอ้ตรงเนี้ย ทะลักออกมาเลย แผงพลาสติกอะ ต้องแปะกาวเข้าไปใหม่ ตอนนี้ซ่อมหมดแล้วครับ ไอ้ขาตรงนี้ก็แตก ไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู แถวบ้านผมก็ไม่มีใครเล่นเครื่องบินเลยอะ เซ็งมากเลยไม่รู้จะให้ใครสอนเลยตอนเนี้ย บินเองมั่วเองครับ กะว่าจะบินได้อย่างนกไง แต่ก็ ทิ้งดิ่ง อย่างเดียวเลย แม่งไม่ง่ายเลยครับเครื่องบินเนี่ย ผมว่าจะเอาฮอมาเนี่ย จะเอามาดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยฮอเนี่ยฮอนี่ถ้าตกแม่งกระจายแน่ดูแล้วอะ แต่เพื่อช่องครับ เดี๋ยวจะเอาฮอมาสักลำหนึ่ง ของ ดับเบิลยู แอล เหมือนเดิมนี่แหละ เป็นฮอลำเล็ก เดี๋ยวผมจะพยายามบินให้ได้นะ เดี๋ยวจะลองบินวนให้ได้ก่อน ว่าพอเวลาเวลาเวลามันเลี้ยวเนี่ย มันคอยจะหัวทิ่มลง ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยไง control ก็ชิบหายงง พยายามจะจับทางมันอยู่ครับ มือต้องเบาๆด้วยอ่ะถ้าคนที่เคยเล่นเขาก็บอกบินง่ายเนี่ย แต่ผมไม่เคยเล่นไง ต้องเข้าใจด้วยคนไม่เคยเล่นกับคนที่เคยเล่นนะครับ มันไม่เหมือนกันครับ แม่งไม่ง่ายเลยครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมกลับบ้านมาทันนะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายคลิปให้ดู เดี๋ยวจะทิ้งดิ่งให้ดูครับ พอเร่งแรง เร่งสปีดแรงไปก็แม่งพุ่งขึ้นบนอีก โอ้ ถ้ามันไม่พังก่อนนะ ผมอาจจะบินได้ ในคลิปแม่งบินอย่างสวยเลยครับฝรั่งเขารีวิวอ่ะโอ้โหบินอย่างเนียนเลย พอเราบินแม่งยังกากเลยครับ คลิปนี้เลยเอามา เอามาให้ดูแบบแล้วก็พูดคุยกันก่อนดีกว่า ผมไม่ใช่มือโปรสำหรับเครื่องบินครับ พวกรถยังว่าไปอย่างมันอยู่บนดินเนี่ยพวกรถอะ รถไวๆยังพอคุมได้ ในเครื่องบินนี่แม่งจริงๆคุมยากจริงๆครับคนที่ไม่เคยเล่นอะ เดี๋ยวลองเปิด ให้ดูครับ แล้วตอนไปลองก็ไม่ได้เอาเครื่องมืออะไรไปสักอย่าง แม่งร่วงลงมาหลุดหมดเลย ทีนี้จับยัดเข้าไปได้ มันเป็นยังไงติดยากติดเย็นยังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ติดแล้วเรียบร้อย ไจโรใช้ได้ปกติ แรงอยู่ครับ พอดีกว่า เดี๋ยว โดนใบพัด ครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เป็นการพูดคุยกันเฉยๆครับ เดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้กลับบ้านทัน เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะไปทิ้งดิ่งให้ดู ว่าการขับเครื่องบินที่ถูกต้องเลยเป็นยังไง มันจะต้องปักหัวลงพื้นครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ซื้อมาพังก็แท้กู